ใช้อันว่าหม่องวิวดีๆนะ อันผู้ขุดตอไม้นี่บ่ ขุดตอไม้เฮ็ดหยังนี่ฮะ
โอ้ย เขาถ่านไม้นะ เฮ็ดถ่านนะ
อ๋อ ไม้เฮ็ดถ่านยังบ่เต็มบ่นี่ แก่มามื้อนั้นนะ
ยังบ่เต็ม
อ๋อ กราบสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนที่เคารพและฮักแพง เบิดทุกคู่ทุกคน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ บ่ว่าจะเป็น FC ภายในหรือว่า FC ทางต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าพี่น้องเอ๋ย พบพ้อกับบ่าวคำไพมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนน้องต้า บ้านน้องต้าพี่น้องเอ๋ยเนาะ ได้มาอัปเดตเรื่องราวข่าวคราว ข่าวคราวให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้ชมเพิ่มเติมพี่น้องเอ๋ยเนาะ ฝากพี่น้องเอ๋ยบ่ต้องเว้าหลายเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพได้ทำคลิปใหม่ๆ เพื่อเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้ชมกันต่อไปแน่ว่าซั่นเนาะ ถ้าหากว่าบ่าวคำไพว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง นำ FC เฮาหลายๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม และมาเป็นกำลังใจให้แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ ไปพี่น้องเอ๋ย เว้าหลายก็สิเข้าไปทักทายสบายดีทางอันน้องต้ากับบ่าวหนุ่มเพิ่นก่อนพี่น้องเอ๋ย สบายดีเด้อชะเด้อ สบายดี เอ้า แม่นผู้ใดชะนี่หา มานำเพิ่นนี่บ่
แม่นเลย มานั่นน่ะ ให้เพิ่นมาตัดซอย
โอ้ นึกว่าสิมาตัดออกแหละ สิปลูกหมากพริกได้นี่หา
ตัดไม้ไปเฮ็ดถ่าน
โอ้
มาเข้ามาบัดมาเห็นอ้ายเหล่าเพิ่นเฮ็ดหยังน้อนี่ โดยสบายดีอ้ายเหล่า
สบายดี
โดยเฮ็ดหยังน้อนี่
ตัดไม้ไปเฮ็ดถ่านนี่
เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ตู้บอส เพิ่นสิพันเอาตอไปเฮ็ดถ่าน มันตอบักใหญ่เบิ่งแหน่
เหง้าบักใหญ่นี่เจ้าพันเอาบ่
พันเอาหมดเลย
ครับ
โอ้
มันมีจักรสิง่ายกว่านี้บ่อ้ายเหล่า
มันจักง่ายกว่า
เอาพัน
แต่นี่หาข้ามนี่สิขาดอยู่บ่นี่
ก็บ่เหิง
ผู้นี้
บ่เหิงบ่
เจ้าสบายดีเด้อ แม่น โดย อ๋อ โถ่
บ่พันถึงจังหวะมันก็บ่เหิง
ไม้ยอก็เอาบ่นี่
เอาหมด
ตกช่างว่า
มันจักตอมันโฮมกันนี่ฮะ มึงแน่ บักใหญ่พี่น้อง
ต่อ
เพิ่นว่าบ่เหิงจะสิขาด
มาพันเอาอยู่เดิ่นเฮือนบ่าวนุ่มบ่
แม่นเลย
พอดีแล้วให้เพิ่นปลูกหมากพริกใส่
แม่น
บัดนี้เนาะ
ปลูกผักปลูกหยังใส่ก็ได้กินได้นี่เนาะ
แม่นเลย
เพราะว่ามันเป็นโพนได้นี่นะยามนี่
แม่น อ๋อ ตก เจ้ามา
นี่มันกอดตัวนี้พี่ได้
ข่าวว่าเจ้ามาเอาไปเทื่อนึงบ่
มันบ่แม่นเหง้าเดียวบ่นี่ฮะ
เหมือนเหง้าเดียวมันติดเดียวเลย
อันว่าต้นทางนั้นบอกว่าบ่ต้นหว้าคือกันบ่
ต้นหว้า
เอาต้นนี้กับต้นหว้าคือกันนี่ฮะ
หว้าหมด
หว้าเบิดสามนี่มันสิเหง้าเดียวกันได้นี่ฮะ ใหญ่เด้อัน
แม่นเลย
ให้เราเว้ยนี่ฮะ ข่อยว่าพี่ ต่อฮอดภาคนี่พี่ เจ้าว่าบ่ใหญ่ก็ข่อยว่าใหญ่ข่อย
แม่นเลย
เอาสิพันจังได๋บาดนี้ เอาขึ้นพัน ผู้ นั่น ครับ พี่น้อง
คันแต่เฮาอยู่นี่ก็ยังรุ่นเหย้าเลย
โอ้ย
ไม่งัดเนาะ
ยันนะลีไอ้เหล่านี่ คำบ่เฮ็ดผัด บ่มีเงินเนาะไอ้เหล่า
บ่ได้เลย โอ้
บ่ได้บ่ เอาไปให้มันเต็มเต่าบ่
แม่นเลย
ไม้วางเอิ้นผัดเป็นไม้หมูเนาะไอ้เหล่า
แม่น ไปสิหาเอา
โอ้ ต้องมาเอาน้ำคนตัวเองเนาะ
แม่น
โดย แต่ควานก็จะร้อนเนาะ
แม่น
คือไหวแอดแอดเดี๋ยวควานโอ้แต่ย่านบ่ขออนุญาตกดก่อนพี่น้องเลย ย้ำออกก่อน
ปบออกว่า มันหล่อนไปทางนั้นนั่นปบออก ปื้นไปทางพุ่นได้
เกี่ยวสิ โอ้ยเอาขวานน่ะมาพอแล้วเอาขวาน
โอ้ยเนาะ พันเอาต่อไม้ใส่เตายังบ่เต็ม ต่อบักไงยามใดสิขาดข่อยวะ
ว่าสิอันนั้น เพิ่นสินอนฝันเอาเพิ่นว่า บ่ได้หลังคาเอาจัก6โตนี่ตามที่สัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ว่าสิไปได้แบบนั้นก็ ยากเถิดพี่น้องเอ้ย ไปนอนฝันเอา6โตเพื่อสิมีผู้ถึกผู้หนึ่งคนในโลกนี้เนาะไอ้เรา
แม่นเลยโอ้คำถึกหั่นโอ้คักเลย
ได้แล้วหาหลังคาเนาะ
แม่นเลยได้นั่นเลย
พี่น้องเอ้ย
มันก็แบ่งเงากันอยู่บ่
แบ่งกันเลย
ไม่ว่าตอนใหญ่ๆอันนี้ก็สิ เอาว่าอันนี้ก็ได้
เอาหมดเลย
ป้าแต่พันสองมือพุ่นมาให้เรา
ถึงว่า
สองมือยังบ่ขาดข่อยนี่ อีดี
ตก
ต้องพันจนกิ้วจนจะขาดเพราะมันจึงสิงานออกได้เนาะเพราะว่ามันไม่บ่มีปลายบ่มีหยังเด้
ไม่มันบ่มีนั่นเด้มันออกยาก
แล้วจะเอาไปแบบไหนนี่
ใช้รถนะ
ใช้รถไถบ่
นี่เห็นรถไถไปคนลึกนั่นก็โจมใช่เลยเลย
โอ้
โอ
โอ้เห็นคนผ่าน้ทางนี่แหละโจมใช้เพิ่น
แม่นเลย
ไปฮอดหากระถิ่มตุ้ยลง
แม่นเลย
อ๋อโดย
แต่นี่หาค่ำนี่ คันว่าสิได้ก็ได้แต่ตัวนั้นแหละแม่นข่อยนี่ ใหญ่ครับนะฮะ
ยาแล้วไปขึ้นเขาเนี่ยเพิ่นมานำไปขึ้นเขาน่ะ
เอ
ไปเฮ็ดงานใหม่ก่อน
อ บัดนี้สิไปขึ้นเขาอีก
แม่นเลย
ขึ้นเขาให้รถไผน่ะ
เจ้าสีได้รถนั่นเฮียเพิ่นเลย
โอ้รถเพิ่นมาเอาเข่าแหละเพิ่นมาบอกไปขึ้นเขาบัดนี้
แม่นเลยนั่นแหละเขามานำอ่ะ
โอ้หลายตัวนี้สิโจ้ก่อนบัดนี้เนาะ
โยกก่อนเลย
มาแต่พูดแล้วบัดนี้ยังสิมาเอาเนาะ
แม่นเลยเฮ็ดงานก่อน
โอ้หลายเวียกหลายงานป่านนี้ก็ยังบ่อยากกุ้มพี่น้องเอ้ย
แม่น
ป้าตัวนั้น รับตัวนี้ป้าตัวนี้รับตัวนั้นเนาะ
แม่นเลย
ตัวพี่น้องเอ้ย โอ้โหเขื่อนซานลาดแป้นกะยังบ่ทันได้อีนั่นเพิ่นว่าสินอนพันเอาเลข 5 โต 6 โตว่าซั่นก็สิเข้าไปถามทางอันบ่าวนุ่มเพิ่นก่อนเพิ่นนอนฝันอยู่บ่เพื่อนเพิ่นก็ได้แล้วเรียบร้อยแล้วนี่ฮะอยากถือเลขถือหวยคือกันแน่บ่าวกำไพกะจากรวยทางลัดพี่น้องเอ้ย
ป้าเว้าเอา
เห็นหยังนี่
บ่าวเวียดแลน 80 ยัง
โอ้ยเฝ้าลงคลิปเนาะ
โอ้สบายดีบ่าวเวียดเฮ็ดหยังเจ้าน่ะ
ไล่ก้น 80อยู่ยังบ่ได้ตามนะ
เดี๋ยวนั่งเฝ้าคลิปข่อยแล้ว
ยังบ่ได้
รถของเพิ่นนี่บ่
เออ
โอ้เอามาเพื่อยืนยันให้เพิ่นเบิ่ง
ไผบ่โอ้บ่ต้าพากันเว้าหยังบ่ต้า
โอ้ยเว้าเรื่องรถเรื่องรางนี่แหละ
โอ้สบายดีเด้อบ่ต้าเด้อ
เข็มรถคันนี้80ยังบ่ทันอยู่
80ยังไล่ยังน้ำก้นอยู่
แต่คือพี่ลึกแฮะ
เพราะว่าเคย
โดยสบายดีบ่นุ่ม
แล่นอยู่ตะกี้ธรรมดาแล่นอยู่
พี่ลึกอีหลีเนาะ
รถคันนี้บ่อันว่าสิมาขาย 3,000 น่ะ
แม่น ตัวนี้นี่ สิเอาสิกล้าเอาอยู่บ่ให้ลงขายให้ 3,000
บ่กล้าไปได้เลยบ่
น่า
โอ
บ่นั่นน่ะขายให้บ่จัน
้
ขายให้บ่จันเพิ่น 3,000 น่ะนะบัดนี้แหละ
เพิ่นสิเอาไปทางใดแล้วก็สุดแล้วแต่เพิ่นบ่
แม่นแต่ว่าบ่าวนุ่มน่ะเราว่าอยากได้สินะแต่ว่าบ่าวจันก็ผู้ดีว่าเราซื้อไว้แต่เราก็สิซื้อไว้ให้ผู้โชคดีแต่ว่าบ่ฮู้ว่าไผอะนะ
อ๋อ
โอ
เราว่า แต่ว่า
้
เจ้าให้บ่าวนุ่มก่อนนะ เจ้าให้บ่าวนุ่มก่อนนะ
พร้อมกันเลยเป็นหยังเออ
เจ้าให้บ่าวนุ่มก่อน
เออจะได้คือว่าเรื่องหยังอันนี้บ่ตา
เว้าเรื่องรถเรื่องรางนี่แหละว่า
โอ้สาวต้าก็ว่าอยากได้รถอยู่ว่าเห็นน้องหมูให้น้องหมูได้ว่านี่ก็อยากให้น้ำน้องหมูว่าซั่น
ฮะ มี
เอา
ช่างเป็นแท้บัดนี้
แต่คนให้
เอ้าแบบเราเห็นหมูได้เลยอยากได้คือหมู
เห็นหมู่ขี่มาจนชื่นทับ
เอาเนาะ
สร้างว่าแท้เนาะว่านี่เนาะ
ได้
บ่แล้วก็อยากได้เนาะเห็นหมูได้เลยก็คืออยากได้แล้วว่าลิตนชาติเจ้าของแล้วว่าเกิดมาบ่เคยมี
โอ้ มีแต่นอนฝันดีแหล้วเถื่อถึงเลขน้ำหมู
เมื่อ เมื่อวาน จนพาลูกแข่งแดดไปเบิ่ง
โอ
เมื่อวานนี่นะ
้
วานแม่นไปเบิ่ง
แข่งแดดไปเบิ่งรถไผนะบ่นุ่ม
ต้องเบิ่งรถน้องหมอ
แข่งแดดไปเลย
แม่น
มัน
บ่แล้วก็ทางน้องหมูเพิ่นได้รถใหม่เนาะ
เลย
แต่ว่าน้องหมู่นี่แล้วก็ เราว่าเงินผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้แล้วถามเพิ่นว่านี่
แม่น
แล้วเว้าเท่าใดก็26บ่หรือ
27
27,000เนาะ
โอ้27,000เป็น
27,000
เรื่องรถเรื่องราว
คือรถบ่แสนเพิ่นซื้อให้ทางน้องเตี้ยบ่แบบนั้นบ่
แม่นๆรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันสไตล์เดียวกัน
26 27นี่ก็อยู่เนาะ
27
ถ้าเป็นไปได้หรือว่านี่ก็ถ้ามีรถนี่โอ้เนาะเอื้อยต้าเราก็สิดีใจแฮง
แม่นๆก็สำบายนะในการไปการมาเฮา
แล้วก็สบายในการไปมาแล้วว่าสงสารบ่นุ่มแล้วว่าเวลาไปซื้อแนวอยู่แนวกินให้แล้วว่า
โดย
ไปไสมาไสกันแล้วว่า
บ่ติได้
มันไกล
ขย่างไปนี่ไกลเด้เนาะบ่นุ
โอ้ไกลแหละ
ไปซื้ออยู่ใช้นี่ฮะ
เทื่อก็ซื้ออยู่บ่อนเพิ่นขายเห็ดขายหยัง
อ๋อพี่สินั่งสัมภาษณ์นี่
วางไหนในพุ่นบ่ในพุ่น
บ่ อยู่ทางมันมีกกจิกแต่ก่อนนะ
โอ้อันนั้นเด้อันวันกกจิก
บ่อนเพิ่นขายเห็ดขายนั่นเด้
โอ้ ห่วย
เป็นหยัง
ขย่างไปนี่ขย่างโค้งไปนี่ก็ไกลเด้นี่เนาะ
ลัดป่าเลย
ขย่างลัดป่าลัดทงไปนี่ก็สิบ่ไกลปานใดหักโยบ
มันยังเปิด
ขย่างก็เมื่อยเติบพู้นแหละ
โยไกลเติบได้ แต่คือไอ้ต้าเพิ่นนี่โอ้เนาะเห็นทางเอื้อยหมู่เพิ่นได้ก็น้ำตาสิไหลนำ
จนลักไห้ว่านี่เพิ่น
โอ้
โอ้
จนรักให้
ได้ แม่น
โอ้ยเนาะเฮ็ดจั่งใด
สะอื้นไปนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
นี่แหละเพิ่นน่ะ
คือว่าแล้วผู้เดียวหา
สะอื้นดีใจนำลาวบ่
จักว่าแหล้วเนาะก็แนวนั้นแหละ
เงินอยากได้รถปีใดก็บ่ได้มันบ่พอได้แบบมันมีเวียกเข้าใส่รถ บ่แล้วแหละมีแนวมาเป็นใส่รถนะ
เออ
บัดสิได้แล้วบัด
ว่าง่ายๆก็คือว่าบุญมีแต่กำบังเนาะ
แม่น
ลักษณะนั้น พี่น้องเอ้ย
เออให้ดิ
เว้าค่อยอีหลีเจ้าบ่นุ่มแล้วน้ำตาย้อยเนาะ
เฮ็ดจะได้ค่ะมันบ่แม่นของเฮาคา
เว้าแล้วแบบเศร้าไปเลยได้เดี๋ยว
ดสิบ่ได้
แต่
มันแบบว่า คาดสิบ่ได้นี่บินเจ้ยเจิดหนีโลดใด
แม่น
คันคาดสิได้แต่บ่ยาก บินมาคือนกเจ้าเพิ่นเว้า
บินมาหาเลย
เกือบได้เกือบได้แหละมันมีแนวมานั่นโอ้ยตัว
เนาะ บุญมีกำบังคือบ่าวคำ
แล้วเลย
แม่นบุญมีแต่กำบังเฮ็ดจะได้บุญวาสนาเฮาเนาะมันพอได้ซ้ำนี้
ไผเว้าอีหลี
หาเงินวัดพอได้รถรางขี่หมู่ว่าแต่ก่อน
เห็นชาวต้าเพิ่น
ไปปีใดก็บ่พอได้
โอ้เห็นชาวต้าเพิ่นสอนว่าปีไปเก็บหมากกะเพกับบ่าวนุ่มว่า
แม่น
โอ
ปีหนึ่งอะ
มาก็พอดีลงไร่ลงนาว่าซั่น
้
แม่น
ซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันช่วยเพิ่นก็เลย
เบิด
ขาดไปอีก
บ่เหลือหยัง
หมด
โอ้
บัดก็
ตั้งใจว่าสิเอารถแต่ปีนั้นเนาะ
ซื้อบัดข้าวก็หมดเนาะซื้อข้าวอีก เลยบ่ได้ซื้อ
ขนาดเราเห็นรถเอื้อยหมู่เรายังน้ำตาไหลคันเป็นเจ้าของบ่เนาะ
ลักไห้แล้วบัด
ความใฝ่ฝันของเรา
ออกมาแต่นั้น
แต่ใดมา
แบบนี้เด้เจ้าบ่อยากได้บ่แบบในคันนี่
ก็จังว่าแบบ
ฮะ
มันคือสิขึ้นยากนะ
มันใหญ่โพดบ่
ใหญ่
อ๋อโดย
มันคือสิ
โอ้เขา
บ่แม่นว่า
ขึ้นยาก
ได้แบบนี้คักแน่เนาะบ่นุ่ม่
บ แม่นว่าติได้เองบ่ได้มักแบบ
โอ้
คำรุ่นแบบมักแบบ
คำว่า
แล้วก็ความมักของคนมันบ่คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แบบนั้นน่ะมักบ่ โอ้คอยเรามักได้แบบนี้บึ้นบึ้นบึ้นนะข่อย
ค่อยก็ขี่ไวได้นี่เนาะ
โอ้
แม่นั่นก็
ย
รถชาวแววตาบ่คันนี่
ไวอยู่
ว้า
โดย
คักอีดีน้องแววได้รถคักอีดีเจ้านี่
งามคือคนแท้เนาะอ๋อโธ่
แม่น
งามคือคนยังย่อง
รถก็งามคนก็งาม
โดยพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้องพูน่ะเปิ้นเวินอยู่
แซวหลานน้อย
ฮันเด้
สบายดีน้องแววตาพูด
เมื่อ
โดยสบายดี
โอ้
แต่เนาะ
คะแนนได้แบบนี้ปะเนาะจานบอสขี่นี่บึ้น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 
สาว
พุ่
โอ้
แววตานี่
นทางนั้นก็พุ่น
ยังโสดบ่
โอ้ก็โสดอยู่เนาะ
แต่พี่น้องเบิ่งเด้อ สาวแววตาโสดเพิ่นบอกว่าพี่น้องเอ้ย
สดแต่บ่สด
ถ้าใครอยากติดตามเพิ่นก็ติด เข้าไปเบิ่งช่องเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ
ชื่อสาวแววตา Channel เด้อพี่น้อง
สาวแววตา Channel บ่
แม่นแล้ว
อ๋อโดยเจ้าอยู่บ้านไดแหละ
อยู่บ้านโคกประวาย
อ๋อ
เจ้าได้ซะ
เออเด้อเนาะ
ค่อยบ่ บ่นุ่มดีใจบ่เห็นสาวแววตามาถ่ายนี่
ก็ดีใจอยู่
ดีใจบ่
โดย
คันเห็นข้อยเจ้าบ่ดีใจฮาวบ่
เห็นไผก็ดีใจหมดนั่นแหละ <laughs> เพราะว่ามีผู้มาลิ้นมาหัวนำเราก็
เลย
แบบม่วน
ดีกว่าอยู่สองเท่าเด้เนาะ
แม่น
โดยพี่น้องไอ้เจ้าบ่นุ่มอ่ะบ่รบกวนแล้วสิไปขออนุญาตเบิ่งลูกชายเจ้าก่อนเด้อ
โดย โดย
เราหาก็กินข้าวกินนมแล้วพวกนี้เนาะ
โดย
กินข้าวก็เก่งว่ะลูกชายเพิ่นใหญ่กระดุยอยู่
ได้หลายนาทีโทษ
เป็นตาแพงอะไรว่าซั่นเนาะ
ข่อยบ่ได้เข้าไปเบิ่งทั้งลูกชายเพิ่นหลายมื้อได้น้องต้นกะ
อ่าจังได๋ โอ้
มาเมื่อก่อนนั้นเข้าไปเบิ่งหน่อยนึง กำลังย่องว่าคือเป็นคนฮู้คนจบแท้เนาะนอนอยู่บ่ได้ยินเสียงไห้บัดจังหน่อยบัดแอ้โดด
มาชุยใช่บ่บัดนี้ โอ้
มากับมันบาบอสมื้อน่ะ
เจ้ายังบ่เคยโดนซะเนาะ ยังบ่เคยชุยซะเจ้า
ไผก็แบบว่าโดนหมดเลยได้
ข้อยว่าคือคนเป็นคนฮู้แท้ว่าซั่น
เมื่อวานนี่ เมื่อวาน
กำลังย่องนะ
บ่เตียงวาน
โอ
บ่เตียงกระโดดอี้ก
โอ้ยเจอไปสองระบบแล้วเฮ็ด
ว้า
มันไล่หลังอีกโอ้ยเราอะ
เนาะ
น้องต้นกล้าเนี่ยมันธรรมดาเนาะ
บ่ธรรมดาเด้
ปล่อยลูกลงใช้บ่เตียงอีก
สองดอก
<laughs> สองดอก สรุปแล้วผู้ใด บ่รอดเนาะ
แม่น
บ่เฮาไผนี่เข้าไปเจ้าพ่ออีกแล้ว
เข้าไป จังหวะ
<laughs>
มาของก่อนนี่เข้าไปแล้วย่องว่าเป็นคนฮู้บัดพอได้ยาเว้าให้กวขึ้นกระบะเลย
โอ้
มามื้อน่ะ
ไปบัดนี้จักว่าสุยอยู่จักเนาะ
จังหวะ
แล้วหากินนมกินข้าวแล้วซ้ำ <laughs>
เพิ่นคำแบบเพิ่นเฮ็ดศพสีแหลมๆแล้วบัดอยากรุ่นหนึ่งเด้อ
โอ
โอ้้
รุ่นแบบนั้นได้บาด
ต้องเบิ่งศพเบิ่งหยังข้างในอีก
แม่นเพิ่นเฮ็ดศพแหลมออกแล้วแม่นโลดจักหน่อยก็เฮ็ดปวดแหละ
ว้าโต
ออกมานอนอยู่พี่นี่
ศพข้างใน
บ่ได้พัน เลขพันเบอร์บ่บ่นุ
บ่สมอย
โอ้
มีแต่พันแบบว่าแล้วนอนจื้อตีน
นอนจื้อตีนว่าเจ้าเคยได้ยินบ่เพิ่นว่าคนใดว่าซั่นทาง
นอนจู้ตีน
นอนจื้อนอน
นอน
นอนจื้อตีน
ใต้
โดย
อ่า
จังหวะใดบัด
เองก็ฮู้เมื่อมาก็ลูบเบิ่งตีนโอ้กูพันว่ะ
โอ
โอ้
ตอนแรกตก้ใจเหือสัตว์เลยเนาะ
แม่นโอ้ยเองก็จน
แปลเลขบ่นี่หาหรือว่าจังไดนี่
ทดแบบว่าย้าน มันก็คำตีใส่บ้านเฮามันก็เป็นลางบ่ดี
เป็นร่างบุดีนอนนี่นอนจื้อตีน
แม่น
ว่าซั่น แต่ว่าสอดขู่เมื่อกันมาว่าฝัน
โอ
แต่ทาง FC เพิ่นว่าเป็นเรื่องดี
้
โอ
ทางฝั่งไทย้เนาะเพิ่นก็ว่าเป็นเรื่องดี
ทางฝั่งไทย
ฝันให้นี่มันสิกลายเป็นดีคือเพิ่นเว้าในนี่บ่เนาะ
จังว่า
มันสิมีโชคเจ้าฮู้บ่
แม่นแม่นเพราะว่า
สิมีโชคมีข่าวดีเข้ามา
บางคนก็ว่าฝันให้มันสิกลายเป็นดี
กินจนแท้
แต่ทางเฮามันสำหรับทางเฮามัน
สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
บางคนก็เชื่อบ่คือกันเอาง่ายๆ
แม่น
แม่น
เพิ่น้
บางคนโอ นั่นนั่นนี่เนาะ
ยินแม่เว้าว่าถ้ามันบ่วิดแล้ว มันสิพันอีกว่ะ
แล้วก็บ่ได้ฝันจักเที่ย
แบบเฮาไปนับไปหยังออกนะ แต่ก็บ่ได้พันอีกสมอย
อืม
มื้อนั้นแหละเป็นมื้อเองสิไปต้องเห็นพอดีโอ้ยสิเคาะตัวนี้บ่ตัวไปซื้อนมให้ลูก
อ๋อไปก็ระวังไงเนาะคิดจะได้เนาะ
แม่นบ่ได้ขี่ไว้แหละระวังอยู่แล้วเหนียมโตอยู่
เพราะว่ามันความฝันความหยังมันเข้าเลยเนาะก็คิด
ว่าจะจนว่าจากลัดป่ามาพุ่นเลยวะ
เอากว่าสิซั่น้
โอ
แบบว่าลัดทางลัดมาเด้
แบบว่าย้านรถใหญ่รถหยังสิบ่
แม่น บางเทื่อเราระวังบัดหมู่มาปั๊ว
โอ้
โอ้ย
มื้อนั้นน่ะทะแม่งทะแม่งสิบ่
แม่นเองก็คิดนั่นอยู่มื้อนั้น
โอ
ทั้งเทื่อ้บางตัวบางเทื่อเฮาไปซ่าจังซี่เนาะ
แม่น
หมู่ผู้มาไว้บัด ปั๊วเอาเฮาก็มีนะ
แม่น
คู่มื้อนี่พี่น้องเอ้ย
เฮาบ่ซนเพิ่นเฮาบ่ตามเพิ่นเพิ่นมาตามเฮาคือเพิ่นว่าหั้นแหละ
แม่นแม่นหลาย
เฮาก็มีแต่ระมัดระวังแล้วก็ ได้ว่าค่อยไปค่อยมาแน่เนาะ
แม่น
ระมัดระวังเอาแน่พี่น้องเอ้ย
ว่าสิมาทางลัดบัดฝนก็ตกแน่ว่าเลยบ่
อย่ามาว่าสิมาทางลัดพะย้านโจร
บ่ย้านไผดอกโจร
เพราะว่าซุมื้อนี้เนาะการลักรถก็หลายหลายเมื่อวานนี้ก็เห็นในเฟซเพิ่น Facebook เพิ่นลงไปเนาะลักรถ โอ้ยว่า
ส่วนหลายนี่สิเป็นรถพวกเว็บ
เว็บไอเว็บไทย
ไทยพวกเว็บไอเนาะ
ส่วน
เนาะ
รุ่นแบบนี้แหละ
พวกของไทยพวกอันนี้มันมัก คันมีกล้องวงจรปิดนี่
รุ่นใหม่ๆแล้ว
เขาก็ยังไปยู่ออกมาได้เลยน้องแววเอ้ย
แม่นบ่ได้ย้านเลย
แม่นแม่น
รุ่นใหม่ๆแล้วแม่นโลด
ผู้ใดมาทางใดเด้น่ะเนาะพาตุ้มต้วยมาอยู่อะน่ะ
โอ้ว่าสิมาหาขอกินข้าวกินน้ำนำมื้อนี้แหละ
โอ้ <laughs> นะพาเข้าเฮาก็เบิดแล้วบัดนี้
อ๋อบ่ยอกบ่ยอก
มาซ่าพ่น ยังทันจะล้างถ้วยเนาะ
<laughs>
<laughs> ถ้วยกับประทันยังประจักบัดนี้ <laughs>
เนาะ
พี่น้องเอ้ย
ผักเอื้อยไล่เพิ่น
โดยสั้นกาจะได้เข้าไปเยี่ยมทั้งน้องต้นกล้าเพิ่นก่อนเด้อบ่าวนุ่มเด้อสบายดีบ่าวนุ่ม
ก็มาแต่เฮือนน้องปลา โอ้ยเด้อเนาะอาสาวแววก็สิขอตัว
สบายดีน้องต้นกล้า
เอา
โดย
อ้าว
สบายดี
เจ้า
ตื่นนอนแล้วบัดนี้ฮะ
โดยตื่นแล้ว
เอ้าฮึบ
บ่าวคำไพมาบ่เอาสบายดีนะ
โดย สบายดีจิบาบอส
โดยเอาเบิ่งน้องต้นกล้าก่อนเนาะ
โอ้ ใหญ่มาใหญ่มานี่ผิวไปทั้งพ่อเริ่มเลยนี่ฮะเอ้า
บ่ติดแม่บ่
แน่
ห่านไห้แล้วเด้
แน่อยากให้แล้วบัดนี้พี่น้อง อยากหัวใช่บ่หรืออยากให้นี่ฮะ
แม่น
พี่ไล่กับตัวไวดีนี่ฮะ
โดย
ได้2 เดือนกว่า บ่
ยัง
ได้เดือนกว่าเนาะ
เดือนปลายโดย
ฮอดแล้วบ่2 เดือนยังดอกเนาะ
บ่ทันฮอดบ่ทันฮอด
ยัง หาก็เดือนปลาย
ได้เดือนกว่าพี่น้อง
เดือนประมาณ10กว่ามื้อนี่บ่
โดย
นั่นเด้
ตุ้ยกับตัวไวดีอ้วนชุยอยู่
จักหน่อย จักหน่อยเพิ่นอันค้านเป็นนี่สิยากปะโทได้นี่เนาะ
โดย
เพราะว่าหยังเพิ่นก็ขึ้นเตียงก็ย้านตกอยู่เตียงก็ย้านตก
โดย
ฟ้าใช้ขี้ดินเพิ่นเปื้อนเนาะ
6 เดือนนี่ ซ้ำสิเจ้าสิระวัง6 เดือน
ระวังจังได๋
เนาะระวังลูก ไปเป็นเด้บ่เห็นบ่อันเฮาไปเมื่อนั้นดึงว่าเอาอยู่ซั่นดึงไว้อยู่ยังบ่เซา
อ๋อ แบบลูกน้องปานนะบ่
แม่นเที่ยวดึงหันดึงนี่ไว้ตลอด
โดยพี่น้องเลยฟ้าแต่หาวนอนนี่ล่ะ เพิ่นนอนมื้อละจักเทื่อนะสาตะ
ก็ นอนหากะตื่นเมื่อกี้นี่หากะนอนน่ะเทื่อนึง
มานี่ได้
อืม
โดย
โอ้ค่ำแล้วหากนอนเทื่อเดียวแสดงว่าเพิ่นนอนเหิงอีหลีเนาะ
โดย นอน นอนตอน9 โมง
นอนแต่9 โมงเช้า
โดย
หากะตื่นเดี๋ยวนี้
โดย
ป๊าดนอนได้กระโดดเนาะเพิ่นเย็นสบายบ่เนาะเนาะ มันก็พาพ่อหั่งมีแล้วแบบนี้เฮ็ดเวียกก็ซ้ำสิเฮ็ดเนาะ
เออ จนเมื่อยผู้มันเป็นพ่อนะ
<laughs>
ตื่นแต่เช้า
อื
แต่บัดนี้สายเพิ่นยังได้นอนนะ
ม
อ่า
9 โมงเพิ่นยังได้นอน
โดยโดย
จนแม่มาแต่ดงเห็นแม่อาบน้ำให้
เออ
จึงได้นอน
3 โมง 4 โมงแล้วเนาะเพิ่นตื่นแต่เก่าเนาะเด็กน้อย
โดย
ตื่นเช้าตื่นแต่ดึก
โดย
และบัดนี้แต่นี่หาค่ำนี่ยังสินอนอีกอยู่บ่นี่
อันเด้
นอน
กะว่านอนอีก
โดย
เออพี่น้อง ยังสินอนอีกเทื่อนึง
นอนอีก
นอนอีกบาดนี้แล้วเพิ่นตื่นก็ค่ำเนาะ
<laughs>
โดย
ค่ำแล้วลุกลิ้นบ่
ป้อนข้าวอาบน้ำ
อ่า
แล้วก็ลิ้นบัดนี้
โดยโดย
7-8 โมงอีกจึงนอนอีกบัด
อืม
เพื่อเพิ่นสินอน
นอนอีกบัดนี้ก็ผู้แรกบัดนี้เนาะ4 โมง 5 โมงเช้าผู้แรกบัดนี้
โดย
โดยชาวต้ามาแต่ใช้เจ้านี่คือแต่งตัวใส่เสื้อแขนยาวใส่ส้งแขนยาวคักแท้มันน่ะ
เที่ยงคืนแล้ว มาแต่โรงเรียน
โอ้
ไปยังน้องต้าโรงเรียนไป
น้องโมชวนไปแล้วก็ไปนำเพิ่น
โอ
แล้วก็ทางไปซื้อน้ำพุ
ปาลูกชายไว้ให้อัน
้
บ่าวนุ่มบ่
โดย
โอ้ตัวมันให้จักเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เพิ่นมาเพิ่นน่ะบ่ได้ให้
อา
โชคดีจบดีเนาะ
แม่นถือว่าเฮ็ด
พอลูกอ่อนนี่ เอาลูกน้อยนี่บัดเวลาลูกให้นี่ป้าโตลำบากจะได้พี่น้องเอ้ย จักสิเอาจักสิเฮ็ดจังได๋สิเซาให้
โดยพี่น้องนะ เนาะชาวต้านี่ คิดอยากได้อยู่บ่หลังคาเรือนน่ะ
โดยอยากได้
อยากได้เนาะ
โดย
เจ้าต้องมาแลงนี่นอนฝันเด็ดๆเด้อ
โดย
<laughs> แบบว่า
เอาหกตัวบ่
แม่นต้องแบบนี้ได้คนเฮาคนทุกข์ยากหวังเอาไปแบบนี้ได้เนาะ
โอ
โดย้
อันนี้คือความหวังของคนบ่มีเงินบ่นี่ฮะคนจนบ่ได้กะ
อันนี้คือความหวังของคนทุกข์เว้าง่ายๆซะเนาะ
โอ้
คนบ่มีเงิน
ข่อยคือซื้อเรื่อยอยู่คือมีแต่ถึงแม่กินแท้ตู้บอดบ่
ข้อยก็คือกันข้อยจนหย่าแล้วคุมื้อนี้
ข่อยเซาซื้อแล้วนี่นะ
อือ
ฝันบ่ดีบ่เคยฝัน
เอ้า ข้อยสิถามได้ยินว่าบ่าวนุ่มเล่าว่าผันนอนจื้อตีนเพิ่นบ่
เอ้า
โดย
ผันได้จักมื้อแล้ว
แต่ วัง2-3 มื้อแล้ว
อื
ได้ 2-3มื้อแล้ว
ม
โดย
ว่าแต่แล้ว เพิ่นว่าแนวใดผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น แบบว่าผู้พ่อแม่นะคันเล่าให้เพิ่นฟังเพิ่นคิดไปจั่งใด
บ่ได้เล่าสู่เพิ่นฟังอีกอย่างก็บ่ได้เข้าไปไหน
อ๋
โอ
ซุมเราก็บ่ได้เข้า
้
อ
บ้านนะ
โดย
คันว่าแบบคิดแบบคือทางบ้านเฮานี่คนโบราณบูฮานคือทางบ้านเฮานี่เพิ่นว่าจังไดคิดอันความฝันแบบนี้เนาะ
ย้านได้เนาะตาตา
เพิ่นว่าจะเป็นลางบ่ค่อยดีเนาะแต่เมื่อก่อนเนาะ
โดย
แต่ว่า พันไร่นี่สิกลายเป็นดีเนาะส่วนหลายได้
แม่นแม่นแม่น แม่น
โดย
คนไทยโดย
คำว่าคือคนทางฝั่งไทยบ่หรือว่าคนในทุกมื้อนี้ คำว่าเฮาฝันร้ายนี่มันสิกลายเป็นดีเพิ่นว่าหั้นนะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นฝันมานี่ก็ได้หลายมื้อแล้วเนาะ
โดยหลายมื้อ
ก็ยังบ่ได้มีหยังเกิดขึ้นเนาะ
โดย
อืม
บ่แม่นสิได้ข่าวดีมุงเฮือนมุงซานบ่เนาะเนาะ
แม่นญาติว่า
สาธุคันแบบนั้นกันเนาะ
โดยสาธุแล้ว
<laughs> เอาน้องนอนเลยน้องหาวนอนนะบ่รบกวนแล้วเนาะ
โดยอ่ะ
โดย
โดยอ่ะสบายดีเด้
โดยสบายดีเด้อ
อ
เอ้า
อ้าว
มันเอาเข้าบ่ได้เลย
แม่นผู้ใดกับผู้ใดอีกบาดนี้ฮะ
มันก็เสียงดังกันดีนะ
โอ
โอ้
ยเสียงยั่วยั่วอยู่นึกว่าเฮ็ดพี่ชัง
ย บ่เวียดโดย
จะได้คลิปเก่าบ่ บอกเออเนาะเดี๋ยวว่า
โดย
เอ
คลิปใหม่สบายดีก่อนวันนี้
อ
บ่
เก่ากันเฮ็ดเลยได้
เห็นเลยเนาะ
ตัวสาวไล่บ้านเฮาก็มาแล้วบ่นี่
โอ้หากนมาฮอดเมื่อกี้นี้
โอ้ยขอยจะพอค่อยออกมาจึงเห็นเนาะ
โดย
เสียงยั่วยั่วอยู่ข่อยว่าพากันโซเลเป็นเรื่องหยังต่อเรื่องหยังบัดนี้วะ
บ่ได้แม่นโซเล
เป็น
โอ
ยังไงลูกเขยคอยน่ะน้อนได้
กำลังหาววาบวาบวาบอ้ยู่
โอ ยเนาะ
ไปหาทางนั้นก่อนเด้อบ่บอสเด้อ
โดยค่อยสิจบคลิป
ว่าอยากนอนอยู่หายังบ่ทันได้อยากนอนหากระตื่นว่าซั่น
ค่อยจบคลิปค่อยได้20 นาทีแล้วเด้อันนี้คือว่าหลายคนร่วมกันดังหยังเนาะเรื่องใดเนาะ
ล้มเรื่องนะเรื่องไฟตูห้องน้ำ
อ้าวบ่เวียดเพิ่นว่าต้นหมากหยังก็คือนี่
ต้นเขาว่าต้นหมักเข่งว่าจะเปิดกล้องมาต้นหมักเป็นต่อมา
เจ้าว่าต้นหมากหยังบ่วัด
โอ
เป็นต้นหมัก้เข่ง
อันนี้บ่
เจ้าว่าต้นหยัง
บัดนี้
แล้วมันต้นหยังซะ
เจ้าก่อนเจ้าว่าก่อนต้นหยัง
ค่อยว่าต้นมะเขือ
ต้นมะเกลือ
หมักเกลือ
แม่
เอาช่างว่าแท้เฮ้ย
บ่าวคำไพ่คนโก้
ที่เดียวบันทง
ต้นน้ำ
ต้นน้ำ
แม่นเพราะว่ามีแต่น้ำบ่เห็นมีหมากหยัง
แม่น
ข่อยว่าต้นน้ำตาล
เอ้า
อันนี้บ่
คือว่าแล้วนั่นหวาน
เอ้านี่น่ะมันเป็นหมากตัวนี้อยู่
โอ้
บ่แม่นว่าใช่นี่
ค่อยว่าต้นหมวก
มากหยังซะนี่มาเวีย
ต้นหมวกต้นธงกับนั่นเห็นเว้ยนี่บัดนี้ต้นโทรศัพท์ทั้งนี้ฮะ
โอ้โดยเอาพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็เฮฮาสนุกกันไป
เนาะ โอ้มีต้นโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย
แม่แต่ว่าแท้จริงแล้วก็ต้นมักเป็น
โดย
โอ
อันความที่จริงแล้วก็ต้นหมักเป็น
้ แมน
ผู้ใดได้เข้ามาเชลมาบาดเป็นตาญาติเนาะ
คลิปนี้ก็
โอ้ยว่าไปตาคอยจะพบแท้บัดนี้นะพี่น้องเอ้ย
พบแล้วบัด
ว่าแล้วว่าหลายผู้หลายคนมาแซวๆว่าซั่นทางบ่าวต้าเพิ่นว่าเป็นตาญาติอยู่ได
เป็นตาญาติแท้ว่าซั่น เอาสบายดีเด้อ
เอากระสั้นก็เฮาก็สิขอตัวคนกลับก่อนเด้อบ่าวต้าเด้อกลับก่อนเด้อบ่าวเวียด
บ่แม่นสุดลายเด้อฮะ
เด้อสุดลายบาทนี่
กลับก่อนบ่าวนุ่ม โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้โอ้ได้ลมนำมื้อนี้ก็มามื้อนี้พบพ่อหน้าหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อนี้ก็พบทางยูทูบเบอร์มา หมู่คู่บ้านใกล้เคียงเคียงอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ดี โอ้ได้ลมนำทางน้องต้าแล้วก็บ่าวนุ่มเพิ่นในอ้ายเหล่าเพิ่นนำพี่น้องเอ้ยหลายผู้หลายคน เพิ่นสิมาตัดไม้นี่แหละแต่ว่าก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยมีทางเฒ่าแก่ผู้ใหญ่เพิ่น ให้ไปขึ้นเขาว่าซั่นทางอ้ายเหล่าเพิ่นก็ไปขึ้นเขาต่ออีกพี่น้องเอ้ยเนาะก็ คือสิบ่มีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบใจนะ FC พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามให้กำลังใจ ทางบ่าวกับไผตั้งแต่ต้นตลอดมาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องเอ้ย